สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูฤกษ์ยาม วันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสาม กันนะครับ เป็นวันศุกร์นะครับ แรมสามค่ำ เดือนห้า ปีชวดนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ เหมาะกับการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ เจรเจรจาต่อรองต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นอย่างดีนะครับ สีมงคลประจำวันนี้นะครับ ก็คือสีน้ำเงิน สีขาว สีเทานะครับ เวลาที่ดีหรือเวลามงคลนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เวลาต้องห้ามนะครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เวลานี้ก็คงไม่มีใครได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่ดึกมากนะครับ ส่วนทิศโชคลาภนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทิศที่ต้องระวังนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้เป็นวันของ คนที่เกิดปีแพะนะครับ หรือปีบีนะครับ โง่บี บี ปีบีนะครับ ซึ่งฤกษ์ยามนี้จะไม่เหมาะกับคนที่เกิดปีชวดฉลูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ